เอามา ตอนนี้เป็นตาคนคุกตาแรกเลย อันนี้มาลองเล่นเลย ด่านโรงพยาบาล เดินไม่ได้อ๋อ โอเค เดินได้ละ ปวดหัวเลย มาถึงก็เดินไม่ได้เลย ผมพังข้างบนดีกว่า ผม อืมเฮ้ย ไอ้นี่หรือเปล่า ยูริว่ะ เฮ้ย มาแฟดเลย อย่างเอาอ่ะ วิ่งมาแฟดแล้วก็วิ่งเปิดประตูอ่ะ เฮ้ย ตึง ผมไล่พังก่อนดีกว่า ฝั่งนี้น่าจะเปิดหมดแล้วปะ พังตู้ก็ได้ ถ้างั้น เอ้า <laughs> วิ่งติด เดินติด ไม่ใช่วิ่งติด นะ เขาเป็นไอ้นี่นะ เจนสอง ยูริสอง ถ้าเล่นผมเล่นเบลเนี่ย ผมจะรำคาญยูริมากเลยเว้ย เพราะว่าต้องคอยหลบแฟดมันไม่ใช่อะไรหรอก ส่วนเจนนี่ก็น่าเบื่อวิ่งติดอีกอะ เดินติดอีกอะ เพราะว่ามัน skill มันชุบตัวเองอะ หรือแต่เพื่อนชุบแม่งก็เลือดเต็ม วิ่งก็ไวแล้วไง stamina เยอะ เฮ้ย ปักธูปแล้วเหรอ อืม เอาก่อนหนึ่งทีเลยเหรอ ไอตัวนี้ปะตัวแฟด พังก่อน เดี๋ยวผมเล่นช้าๆ ว่าไงเพื่อน มันจะแฟดนั่นน่ะ มันมีกล้องในมือ ผมเล่นช้าๆดีกว่า ได้วาร์ปละ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอมันติดทูบอีกรอบ อืม โดนอีกรอบ แฟดปะ ไม่แฟดว่ะ อ้าว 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 อืม ไม่โดนว่ะ เอ้ย มันเพิ่งเก็บทูบนี่หว่า ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ อ๋อ ทูบไม่โดนเลยวะ อืม อย่าติด ไม่ให้ติด อ๋อ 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 โอ้โห ชุลมุนวุ่นวายว่ะ ผมปล่อยอันนี้ไปแล้วกันนะ อยู่ดิ ผมไปหาคนติดทูบดีกว่า อืม มันน่าจะเห็นเงาผมอะ แล้วก็น่าจะเห็นได้ยินเสียง ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวรอดูก่อน ติดปะ ไม่ติด อืม โอ้โห ยังไม่ตาย ยังมีทนทาน แฟด นั่นไง ว่าแล้ว กดไม่ทัน อ๋อ อยู่ข้างบน หนีไปนู่นเหรอ ผมปล่อยไปก่อน ยังไงเขาก็เสียทนทานไปแล้ว อืม มันมองไม่ค่อยจะเห็นเลยบ้าเอ้ย มุดลงไปครับเอ้ย ข้างล่าง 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อึ้ง บอกว่าอย่าพึ่ง อย่าพึ่งติดเครื่อง ยังไงเจน นางเจน นางตัวดี ผมแอบก่อนนะ ผม stealth ผมเป็นคนคุกสาย stealth ผมแอบก่อน ผมเนียน ผมเนียน เขาจะได้ไม่รู้ว่าผมอยู่ไหน มา skill มาละ ไอ้นี่ ดื้อแน่อยากติดเครื่อง อ้าว โอ้ มึงตายพวกมึงออกเลยเนี่ยนะ ฮัลโหลเพื่อน ปวดหัวเลย ปวดหัวเลย โรงพยาบาลร้าง ผมเกือบอ่านว่าโรงพยาโรงพยาบาลสร้าง ผมจะไม่พังรูนะ เพราะผมรู้สึกว่า รูสำหรับคนคุกมันมันดึงทะลุได้อะมันไม่ได้เหมือนผีพายอะผีพายกับเบลมันจำเป็นต้องพัง เบลมันต้องวิ่งไล่ไง ส่วนผีพายมันต้องปา มันปาไม่ทะลุ ก็ต้องไล่เหมือนกันแหละ แต่ ไอ้นี่มัน มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่อ่ะ มันเดินไล่แบบ โง่ๆแล้วแบบ อืมนะ อืม ผมไม่น่าจะพังประตูอื่นได้หรอ ผมพังอันนี้ก่อน ไอ้ตู้ล็อกเกอร์ มาดูก่อน อ๋อเขาเปิดไปแล้วอ่ะ มีอะไรบ้างเนี่ย ติมสองยูริหนึ่ง แล้วก็เจนหนึ่งเหรอ ผมใกล้ได้เฟสแล้วอีกสิบห้าวิ แต่ผมไล่พังล็อกเกอร์ไปเรื่อยๆรอแล้วกันนะ หวังว่าเขายังไม่ติดเครื่องนะ อืม มาคุมเครื่องก่อน โอเค ยังไม่มีคนมาติดครับ เฮ้ย มาแล้วเหรอ หนึ่งทีไปก่อน อย่าเพิ่งติดอะไรอะ ผมเผลอกดโล่เฉยเลย ผมนึกว่ามันมีนี่ แฟต ผมลืมไปมัน มันปรับใหม่แล้ว ผมเลยเผลอกดโล่เมื่อกี้ โอ้ย ติดเครื่องข้างบนว่ะ จะไปสวดปะ สวดวะ ติดทู่ อืม <laughs> มันน่าจะมองเห็นผมแล้ว มันน่าจะเห็นเงาแหละ ดูจากทรง <laughs> ทุบไม่โดน มันน่าจะมองเห็นผม มันน่าจะมองเห็นเงา มันก็เลยแบบยืนจ้อง จ้องกันตายเป็นมันแบบปิ๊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 บ อ้าว เอ้ย มีคนสวดอยู่ด้วยเหรอข้างล่างนู่น ได้หมัดมา เดี๋ยวผมเอาคนสวดก่อน ขึ้นมาเพื่อน เออ มีผ้ายันที่หลังด้วย โดน damage สองต่อ damage จากการทุบและ damage จากการโดด เดี๋ยวผม stealth ก่อน ผม stealth ก่อน นินจา นินจา I am ninja อืม พัง นินจา นินจาละวาด มาแล้ว ฟลิง เฮ้ย เขาสวดอันนู้นนะ ผมไปเครื่องนู้นดีกว่า มานี่ อืม อยากติดเครื่อง อยากติดเครื่อง ไม่ป่า ไม่ป่ามีด ผมก็สาเปิดโล่ โอ๊ย ไอ้บ้าไอ้ มันป่าอัดหน้าเลย อืม เดี๋ยวคุมเครื่องนี้ครับ เดี๋ยวเรายืนคุมเครื่องนี้ เขาสวดได้เครื่องเดียว เราเป็นนินจา เฮ้ย ติดเครื่องแล้ว เครื่องไหน อ๋อ ข้างบน เฮ้ย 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 สวยดิ สวยดิ อึ้ง เรียบร้อย หนึ่งศพครับ ตึ้ง กระทืบซ้ำ บอกเลยว่าเกี้ยวกาดและโหดเหี้ยม อืม นินจา นินจา เดี๋ยวผมรอ ผมจะไป ไอเนี้ย ข้างบน มาแล้ว มันรู้ตัว มันรู้เยอะ มันรู้เยอะ ไอ้นี่มันรู้เยอะ มันน่าจะได้ยินเสียงวะ อยู่ข้างล่าง คน คนอื่นเขา stealth เนียนกันหมดเลยวะเซอร์ เดี๋ยวนะ ไอติมที่ผมตีเจ็บไป มัน มัน ผมได้ติมเจ็บบอกว่าผมลืม <laughs> น่าจะเจ็บอะ มันน่าจะไปหายาฮิวได้ อืม ผมหาคนหนึ่งไม่เจอว่ะ วิญญาณเนาะ อยู่นี่อยู่ ไว้คนหนึ่งอยู่นู่น มันเห็นผมบอกว่าวะเนี่ย สวดต่อวะ เจนมัน stealth อยู่ เดี๋ยวเรามาไอ้นี่ดีกว่า เฮ้ย โอ้โห โอ้ย ยังดียังทุบโดน ถึงไม่โดนเมื่อกี้ เห็นไหมเอ้ย มันรู้ตัว มันรู้ตัว มันรู้เยอะ มันรู้เยอะ มันเก็บไอ้นี่ไปเลย ไปชุบแล้วอะ ยูริอะ ทันปะวะ ฟุบ ทางนู้น โอ้ ไม่ทัน ผมนึกว่าแต่มันชุบอีกทางนึง อืม เจ็บ เจ็บหมด เจ็บหมด เจ็บเหมือนทั่วหน้า คนละทีสองที คนละทีสองที ปั่นเครื่องระเบิดด้วยนะข้างบน บอกเลย stealth ปะ I am ninja คนคุก คนคุก ผมจะไป stealth วะ อืมดักหน้าเขาเรียกว่าดักหน้าปักซอยอืมกระทืบซ้ำบอกเลยว่าเกี้ยวกราดครับผม สวดข้างล่างเฉยเดี๋ยวผมรอสเตลก่อนเดี๋ยวผมจะดึงจากข้างบนนะ ผมจะแกล้งว่าดึงข้างบนทุเรศเกินเอาว่ะ อืมทุบ ช่วยเจนด้วยโดดลงไป อะไรอ่ะ โอ้มองไม่เห็น เดี๋ยวฮุกผมยังไม่มา เอ้ยมันมีแฟลช มันมีกล้องชัตเตอร์ หน้าขาวหน้าขาว ผมไปดีกว่าผมยังไม่อยากหน้าขาว โอ้ยดึงพลาด แฟลชไม่โดนด้วย อืมโอ้ยชุบไม่โดนไอ้ว่าเอ้ย มันโดดลงจุกเด็กไปแล้วอะ ตึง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 ปล่อยเขาชุบไปแล้วกันเนาะ น่าจะไปไม่น่าทันอะ ยูริสวด อุ้ยมองไม่เห็นว่ะเขียวแม่งบังจอแบบโคตรเขียว อืม โซนอยู่โซนอยู่โซนครับโซนครับ เอาเอาสวดเลยสวดเลย ผมรอดึงนะ ขึ้นมาอืมเรียบร้อย ต่อยต่อยอืม ด่าเหรอทุเรศเหรอทุเรศเหรออืมจีจี ทุเรศมาก <laughs> อีอี <laughs> ไอ้นี่สวดต่อเฉยมาอืม มันก็ยังโดดกลับไปสวดเนาะอ่ะ มาด้วยกันแน่เลยครับไอ้ติมกับยูริเนี่ย แต่ผมรอดึงแล้วแล้วกันเนาะ มันจะสวดผมก็จะดึงนี่แหละ อุ้ยดึงไม่ได้อ้าวสวดเสร็จหนึ่งเครื่อง อืม เดี๋ยวรอดูก่อนครับ ผมเอาไอ้ตัวล่างเดี๋ยวไอ้ตัวล่างมันตายแล้วอะ ถ้าฆ่าตัวล่างได้แล้วก็ฆ่าไอ้คนหนึ่งแล้วก็เกมจบแล้วอะ อืมเฮ้ยอ๋อมันปิดประตูไว้เหรอ ไม่ทันสังเกต นี่แน่พังเกี้ยวกาดเกี้ยวกาดเกี้ยวกาด อีกสองคน อีกสองคนกับอีกสองเครื่อง ตึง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  เฮ้ยดึงไม่โดน เอา เอ้า อ๋อ หลบอยู่ทางขวา หลบอยู่ตรงมุมขวานี้ ผมก็งงอยู่มันหายไปไหน น้ำมนต์วะ อ๋อ ถูกไม่ทัน อ๋อ เฟดไม่ได้ มียาตรงนี้ด้วยเนี่ย อืม อยากพังยาทิ้งเลย แคมยา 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 บอกเลย เจนมันไปไหนวะ ติมมันยังแอบอยู่ตรงนี้อยู่เหรอ ลองดูดิมันจะทำอะไร เอ้ย ผมหาเจนไม่เจอ ว้า เดินเหยาะเลาะเลาะเลาะ มันยังสงสัยอยู่ มันยังสงสัยอยู่ ผีอยู่ตรงนี้เปล่าวะ มันต้องอยู่นี้เปล่าวะ มันสงสัยอะไรเนี่ย มันมองเห็นเงาผมปะอุ้ย มันเห็นแล้วแหละ อย่างเงี้ย คือมันเห็นแล้วแหละ ไปหาเจนดีกว่า ปล่อยให้นี่มันพร่ำเพ้อกับเงาของผมปะ เฮ้ย มันมา ลองสวด ลองมาสวดครับ จะสวดปะ เฮ้ย มันเห็นผมเหรอ อืม หนึ่งที ผมยังมีโซ่อยู่นะ โอ้ย มันดักฟาดที่มุมตึก อ้อโห อีกแล้ว เอ้ย โอ้ย ดึงไม่โดน มีสายสิญจน์อยู่ตรงนู้นนะ เจน่าจะเป็นคนติดปะ ชนไปแล้วกัน โอ้ว่ะ ดื่มน้ำ ดื่ม energy โดดลง โอเค เจนมันอยู่ไหนอะ มันเนียนมากเลยเนี่ย ต้องหนคูดาว อยู่ข้างล่างนู้นหรอ มันทำอะไรอะ มันมุดท่อหรือเปล่า โอ้ย ติดอะไรวะเนี่ย อืม หนึ่งที โอ้ย กูโดนตันอีกแล้ว เอ้า มือลั่นเปิดโล่ อืม โอ้ย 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 ฟาดไม่เลี้ยงเลย อืม อ้าว ทำไมไม่วิ่งอ่ะ stamina หมดเหรอ อะไร stamina หมดเหรอ อืม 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 ไอติมเหลืออีกฮิตเดียวอ่ะ ทีเดียวก็ตายแล้ว ไปไหนวะ แอบตู้เหรอ เอ้ย มันไปไหนแล้วอ่ะ น่าจะแอบตู้ครับ น่า เอ้ย อยู่ฝั่งนู้นป่ะ <laughs> โอ้ย วิ่งติดอะไรนักหนาวะเนี่ย ใจเอ๋ ดึงมา หนึ่งออกมาหิวเลือด เมายา ผมไม่ทันมองเมื่อกี้ เฮ้ย เอา อ้า